สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้คุณป้าก็จะพาถัก ชุดกระโปรงเป็นชั้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีถักคุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดู ชุดนี้กันนะคะว่าเราถักแบบไหนถักยังไงนะคะ มาดู ชุดนี้จะแตกต่างจากหลายๆชุดที่คุณป้าทำมาเนาะเพราะว่าเราจะถักจากตรงช่วงคอลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาถักตัวกระโปรงแบบนี้ มาดูวิธีการถักเลยค่ะ มาดูก่อนนะคะอันนี้เป็น ขนาด ที่เราจะถักนะคะของชุดนี้ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ไหมคุณป้าจะใช้ไหมเบอร์20นะคะในการถัก ตัวนี้ก็เป็นเบอร์20นะคะ หรือจะใช้ไหมแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะไหมนี่ยี่ห้อไหนแบบไหนได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ มาดูวิธีถักกันเลยนะคะ คุณป้าก็จะใช้เข็มเบอร์2หรือ 1.5 มิลนะคะ เข็มหัวเงิน เราจะเริ่มต้นงานด้วยการ ถักเป็นห่วง เริ่มต้นเราจะถักโซ่5พันสองครั้ง คุณป้าเจ็บมือนิดหนึ่งนะคะจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ค่ะเราก็ได้1ห่วงแล้วนะคะ ห่วงต่อไปเราจะโซ่4พันสองครั้ง แบบนี้นะคะ เราจะโซ่5เฉพาะห่วงแรกนะคะจากนั้นก็จะเป็นโซ่4เราจะถักห่วงแบบนี้ไป64ห่วง ค่ะถักครบ64ห่วงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ค่ะถักให้ครบเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ถักมาครบ64ห่วงนะคะ มาดูเลยค่ะ เราจะรวบ ติดกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นวงกลม จากนั้นเราจะโซ่3พันหนึ่งครั้ง โซ่2พันหนึ่งครั้ง อีก2หลักนะคะในห่วงเดิม โซ่2มาห่วงถัดไปเลย พันหนึ่งครั้ง2หลัก โซ่2ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ พันหนึ่งครั้ง2หลัก เราจะถักไปให้ได้15ห่วงนะคะนับตั้งแต่ห่วงแรกนี้เลย1 2 3แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอครบ15ห่วงแล้วมาดูค่ะ ลงมือเลยค่ะ ต่อไปมาดูห่วงที่15นะคะ เราก็จะถักเหมือนห่วงแรกเลย พันหนึ่งครั้ง2หลักโซ่2พันหนึ่งครั้ง2หลัก ในที่เดิมนะคะ ก็จะเหมือนห่วงแรก จากนั้นโซ่2พันหนึ่งครั้ง2หลัก ก็จะทำเหมือนเดิม ถักไปอีก17ห่วงนะคะ ให้นับเริ่ม1ตรงนี้1 2ไปแบบนี้นะคะให้ครบ17ห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ะ เราก็ถักมาครบ17ห่วงนะคะ มาดูห่วงที่18เราก็ถัก เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ที่ถักแบบนี้จะเป็นการแยกแขนนะคะ พันหนึ่งครั้งสองหลักโซ่สองแล้วก็พันหนึ่งครั้งสองหลักในที่เดิม จากนั้นโซ่สอง พันหนึ่งครั้งสองหลัก เราก็จะเริ่มนับหนึ่งตรงนี้นะคะ ไปอีก13ห่วง เราจะถักแบบนี้ไปอีก13ห่วงนะคะ นับให้ครบนะคะ เพราะว่าจะมีผลกับการแยกแขนเนาะ ค่ะ ถักตามนี้เลยค่ะ พอเราถักได้13ห่วงแล้วนะคะ ห่วงที่14เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ห่วงที่14จากนั้นเราก็จะถัก แบบนี้ต่อไปอีก อันนี้จะเป็นช่วงแขนนะคะ ก็จะมีอยู่17ห่วงนะคะ เขาจะเท่ากันเลยนะคะ ลงมือถักไปเลยค่ะ เดี๋ยวพออยู่หน้างานแล้วเราจะเข้าใจนะคะ ค่ะ ถักไปแบบนี้จนครบแถวเลยนะคะ ก็มารวบติดตรงนี้เลย เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ ยังดูไม่ออกนะคะ แถวแรกเนาะ ถักให้ครบไปเลยค่ะ เราก็ถักมาจะครบแถวแล้วนะคะ เราก็จะมาติด ตรงโซ่3นี้เลย นะคะ งานก็ยังดูไม่ออกเนาะว่าตรงไหนเป็นคอเป็นแขนเนาะ ถักต่อไปค่ะ แถวที่2เลื่อนห่วงมาเลย ใครที่ถักเก่งแล้วนะคะ ดูคร่าวๆก็ดูออกเนาะถักไปเลยค่ะ คุณป้าก็จะอธิบายละเอียดหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญ เพราะว่าเอาใจมือใหม่นะคะ เขาก็อยากถักเนาะ มาเลยค่ะ แถวที่2เราก็จะเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ถักเหมือน แถวแรกนี้เลย โซ่สองเหมือนเดิม ทีนี้เราจะถักในช่อง พันหนึ่งครั้งสองหลักในช่องนะคะ โซ่สอง ในช่องนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่นับละเราจะถักแบบนี้ ถักพันหนึ่งครั้งสองหลักในช่องเลยนะคะ จนมาถึงตรงนี้ เราก็ถักเหมือนเดิมตรงนี้จะเป็นการแยกแขนนะคะ ช่วงตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ค่ะถักให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เขาจะเป็นประมาณคอสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะถัก ให้ครบแถวที่สองเลยค่ะ ค่ะพอเราถักแถวที่สองครบแล้วนะคะก็เริ่มมองเห็นรูปร่างแล้วนะว่าเป็นคอเสื้อ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูว่าเป็นคอเสื้อแบบไหนเนาะ นี่ ก็จะเป็นงานแบบนี้นะคะ ตรงช่วงแขนเขาก็จะมีความกว้างกว่าตรงคอ ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เราก็จะถักงานต่อไป เริ่มต้นโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ มาดู ตรงนี้ก็จะถักเหมือนเดิม โซ่สองสังเกตว่าเขาจะโซ่สองตลอดนะคะอย่าลืมตรงช่องนี้ ทุกครั้งที่เริ่มต้นเราก็จะ งานของเราจะลงตรงช่องนะคะพันหนึ่งครั้งสองหลักตรงช่องแบบนี้ ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะมาแยกแขนตรงนี้เขาจะเพิ่มขึ้นตลอดนะคะ อย่าลืม งานก็จะขยายออกเนาะทำให้ตัวเสื้อใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะก็ งานก็จะเป็นแบบนี้เราจะถักต่อไปอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เราได้แถวที่สามเนาะ 4 5 6 7 8เราจะถักให้ครบ8แถวนะคะนับตั้งแต่แถวนี้เลย นะคะนับตั้งแต่แถวแรกนี้เลย1 2 3แบบนี้นะคะ ไปให้ครบ8แถวก็เท่ากับเหลืออีก7แถว6แถวนะคะ เริ่มจากแถวนี้ไปอีก6แถว ให้ได้8แล้วเราก็จะทำการ ทำแขนนะคะเชื่อมต่อเป็นแขนนะคะ เราก็จะขยายใต้วงแขนอีกนิดนึง ถักให้ครบก่อนค่ะให้ได้8แถวนะคะนับ1 2 3ไปแบบนี้เลยค่ะ ถักเหมือนเดิมเลยก็ย้อนกลับมาดูนะคะใน2แถวนี้ ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถักได้ครบ8แถวแล้วนะคะ ก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างคอเสื้อแล้วนะคะ ทีนี้มาดูแถวที่9กัน แถวที่9เราก็จะเริ่มเหมือนเดิมนะคะ เริ่มเหมือนเดิม มาถึงตรงแยกแขนนี้ เราก็จะทำการเพิ่ม มาดูค่ะ นี่คือแถวที่9นะคะ เราจะเพิ่มด้วยการทำ1ห่วง ทำโซ่4ถักไปด้วยกันเลยนะคะ เพิ่มขึ้นมา1ห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาจับงานนะคะ เราจะเพิ่มใต้รักแร้1ห่วงนี้เราจะทำเป็นแขนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จับอีกฝั่งนึงขึ้นมา เราก็จะติดกันแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยู่หน้างานเราจะดูออกนะคะ อันนี้ก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการพัน1ครั้ง2หลักโซ่2แล้วก็พัน1ครั้งอีก2หลัก นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมา1ห่วงแบบนี้ พอติดกันแล้วก็จะเป็นแขนเสื้อแบบนี้นะคะ นี่จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นี่คือแถวที่9นะคะ จากนั้นเราจะโซ่2แล้วก็ถักงานต่อไปเลย เป็นการถักง่ายๆเนาะ ลายง่ายๆแบบพื้นๆนะคะ เราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักแบบนี้ มาจนถึงแยกแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักมาเลยค่ะ ลักษณะการถักก็เหมือนเดิมลงตรงช่องนี้นะคะ ตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาถึงตรงแยกแขนนี้นะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เราจะทำเพิ่มมา1ห่วง ด้วยการโซ่4แล้วก็พัน2ครั้ง เพิ่มขึ้นมา1ห่วงแบบนี้ จากนั้นจับงาน เราจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ จับงานนี้ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นตอนที่เราเริ่มต้น ของแถวที่9เนาะ เราจะมาถักติดกันเลยค่ะ นี่ ก็จะมีแขนเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เป็นการเชื่อมแขนนะคะ ต่อไปมาดูแถวที่10โซ่3ก็จะเริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เริ่มขึ้นมาแบบนี้เลย แถวที่10นี้เราจะถัก แบบเดิมเลยนะคะ ถักให้ได้ครบรอบเลยทีนี้เราจะถัก เป็นวงกลมแบบนี้ เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ถักให้ครบเลยค่ะ ถักตามนี้เลยนะคะ ตามช่องเหมือนเดิมเลย สีขาวก็จะมอง แบบดานตาเนาะ ค่ะ ถักตามช่องนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ แถวที่10คุณป้าก็ถักมาได้มาถึงตรงแยกแขนนะคะ ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ สังเกตตรงที่ แยกแขนตรงนี้ เราก็ยังถักแยกแขนอยู่นะคะ แถวที่10โซ่2มาดูตรงที่เราเพิ่มขึ้นมา1ห่วง เราก็จะพัน1ครั้งแบบนี้2หลัก โซ่2ตรงนี้ก็มาเจอตรงแยกแขน ก็ยังถักแยกอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็จะมาชนกันแบบนี้ ในแถวที่10นะคะ งานจะออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะขยาย ตรงช่วงหน้าอกนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมไปเลย ถักตรงช่องนี้ไปเลยนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย มาจนถึงแยกแขน อีกฝั่งหนึ่ง ก็ถัก เหมือนฝั่งนี้นะคะ ให้กลับมาดูว่าถักแบบไหนเนาะ คือสองข้างก็จะเหมือนกันนะคะ ถักให้ครบแถวที่10เลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในแถวที่11นะคะ ดูการจบแถวที่10นะคะ จะได้งานแบบนี้ ต่อไปก็เป็นแถวที่11เราจะเริ่มต้นโซ่3พันหนึ่งครั้งให้ได้2หลักอย่างนี้นะคะ ต่อไปโซ่2แถวที่11เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย เราจะไม่ถักตกแยกนี้แล้วนะคะ เราจะถักงานแบบนี้ทั้งแถวเลย นะคะพอจบแถวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะแถวที่11เราก็ถักมาจะครบแถวแล้ว ทีนี้มาดูค่ะ มาดูตอนจบแถวนะคะ ปกติเราจะโซ่2ทีนี้เราจะจบแถวแบบนี้เลยค่ะ จิ้มลงตรงที่โซ่3นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะขึ้นต้นโซ่3แล้วก็ ถักแถวต่อไปเลยแบบนี้นะคะ การจบแถวต่อจากนี้ไปก็จะจบงานแบบนี้ แล้วก็เริ่มต้นแถวต่อไป เหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็โซ่2ถักต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ สังเกตว่าเราจะไม่มีการถักแยกแล้วนะคะ ตั้งแต่แถวที่11ไป เราจะถักต่อไปอีก7แถวนะคะ ให้ได้ทั้งหมดนับจากตรงนี้ไปอีก7แถว1แบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมดเราจะนับตั้งแต่เราเริ่มคอ เดี๋ยวคุณป้าให้ดูนะคะ ให้นับตั้งแต่เราเริ่มนี้ แถวที่1นี้นะคะ นับไป ให้ได้ทั้งหมด18แถวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เข้าใจตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง มีต่อกันในคลิปที่2นะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้นะคะ ตรงที่เราตั้งแต่เริ่มต้นมาไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจบคลิปที่1ไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันในคลิปที่2ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ